โปรเจกต์ 1 Self Development Activity Project โครงการปรับพื้นฐานช่วยให้ความรู้น้องปี 1 ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ กิจกรรมการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 15 ได้ทราบการวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมทำบุญรปส ได้ทำบุญร่วมกันทั้งสาขา ได้ฟังธรรม กิจกรรมงานพิธีไหว้ครู รับเกียรติบัตร ประดับเข็ม พิธีเทียนและสารหัส ได้สานสัมพันธ์กันระหว่างปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 แลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ในการเรียนมาทั้งหมด และประดับเข็มน้องปี 1 และปี 2 กิจกรรมกีฬาสีรปส ช่วยให้มีความสามัคคีกัน ช่วยกันรู้แพ้รู้ชนะ ทำกิจกรรมร่วมกัน จุดประสงค์ของการแข่งขันกีฬาสีนั้นก็คือ การช่วยให้คนในสาขามีการช่วยเหลือกันและกัน มีการใช้สมองในการวางแผนที่จะเอาชนะในสิ่งต่างๆ และที่สำคัญก็คือ การที่ทุกคนในสาขามีความรักใคร่กลมเกลียวและมีความสามัคคีกัน การจัดบอร์ดเกี่ยวกับการประหยัดอดออมและตลาดน้ำอยุธยา ได้รับความรู้จากกลุ่มอื่นๆ และได้มีความสามัคคีกันมากขึ้นในกลุ่ม การประหยัดอดออมสามารถทำได้หลายวิธี ตลาดน้ำอยุธยาสามารถเดินทางไปได้หลายวิธี และยังสวยงามมากอีกด้วย กิจกรรมนิทรรศการ ตลาดน้ำหน้าฝนคนรปส สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการขายของ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการขายของ การเชิญชวนผู้คนมาซื้อโดนัท การจัดโปรโมชั่นของสินค้า ชิ้นละ 7 ซื้อ 3 ชิ้น 20 การมีสีหน้ายิ้มแย้มในการพูดคุยกับลูกค้า กิจกรรมพัฒนาทักษะความเป็นผู้ประกอบการ สังคมวิสาหกิจชุมชน และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรม การใช้สวอตมาเป็นตัวช่วยในการดำเนินชีวิตการเกษตร การได้เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การได้ความมุมานะในการเรียนถึงแม้มันจะยากมาก การปลูกพืช การรับรู้รสชาติของสิ่งต่างๆ การดูนิทรรศการของน้องปี 2 บริษัทโตโยต้า ข้อดี ความปลอดภัย การใช้ระบบสแกนหน้า เทคโนโลยีทันสมัย การใช้ภาพ จอ LED และระบบเสียง ความยืดหยุ่นในการทำงาน ความสะดวกสบาย การมีประสิทธิภาพ ห้องประชุมแบบยืน ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา การเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ระบบสแกนหน้า การประชุม การติดตั้งจอภาพและระบบเสียงที่มีคุณภาพ การสนับสนุนสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงห้องน้ำและส่วนภายในสถานที่ของราชการ การประชุมแบบยืน นำเอาแนวคิดการประชุมแบบยืนเพิ่มเติมความประสิทธิภาพในการประชุมที่ยาวนาน